ขณะนี้คุณอยู่กับช่อง ติ่งดารา channel ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อ่ะ เราเดินทำตัวใหญ่มาทำไม
เพราะตัวใหญ่
พี่ไม่ตัวใหญ่พี่ตัวเล็กนิดเดียวเองพี่จะตัวใหญ่ได้ไงพี่ไม่ต้องลากเก้าอี้ดิ เอ๊ะ
อ๋อ
พี่มานี่แล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวไม่ทัน
เราจะกินข้าวที่ไหนเรา
บ๊ายบายนะครับทุกคน
เราจะกินข้าวที่ไหนเราจะเพิ่งปิดแล้วก็มันหนีอ่ะเราไปเราทุกคนไปติดตามของพี่พีทเป็นคลิป พูดไม่ได้ป่ะวะ เป็นดังติดที่พี่พีทไปสัมภาษณ์อ่ะ มันไปติดอันดับติดอันดับมาแรงเลยนะ
อ๋อใช่ใช่
ทำหน้าอย่างนี้เป็นไร มันเป็นยังไง เป็นยังไง
<laughs> ไม่เจอหนูหลายวันเลยนะ
ใช่เหรอหน้าหนูเหมือนเดิมไหม
<laughs> ตลกดี
นี่มันเป็นคำพูดที่แฟนควรพูดแบบนี้จริงเหรอ
ดูแล้ว วัน วันอาทิตย์ที่ผ่านมามีสองคลิปเนาะมีคลิปสิงคโปร์
อย่าพูดอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวมันโดน
เอาเหรอเหรอเหรอกับอีกคลิปหนึ่งด้วย
พี่พีเรากินอะไรดี
ฝากด้วยนะครับ
เรากินอะไรดี
ไป
เรากินอะไรเนาะ
กินเสือก็ได้ ใกล้ดี
พี่เห็น
<laughs>
เนาะ
ฮะ
เนาะ
อะไรเหรอ
หนูจะได้กินส้มตำปูปลาร้าไง กับแตงโมเพราะว่าเดี๋ยวหนูก็ไม่ได้กินของแซ่บห้าวัน
มีคนบอกว่าให้หนูโชว์ฝีมือ เสน่ห์ปลายจวัก <laughs> ใครอยากเห็นหนูทำกับข้าวบ้างมันมันกินไม่ได้ครับจริงๆ
พี่พีมีพี่พีคนเดียวแหละที่กินฝีมือหนูไม่ได้นึกออกปะ แฟชั่นไม่มีบาร์บีคอนอยากกินบาร์บีคอนเหมือนกันนะ พี่พีหนูอยากกินบาร์บีคอนเหมือนกันนะ พี่พีท
<laughs> ทำอะไร
อยากกินบาร์บีคอนเหมือนกันนะ
หนูหลบทุกคนทำไม
หนูไม่ได้หลบพี่พีทนะหลบทุกคนทำไม
หนูเล่าให้ทุกคนฟังยังว่าพรุ่งนี้หนูจะไปเที่ยว หึ พรุ่งนี้หนูจะหนีไปเที่ยวแล้วนะ เราไม่ได้ไปด้วยกันหนูไปเกาหลี ส่วนเขาไปลาวไปทำงาน
เราจะพูดใส่กระแทกใส่หัวหนูทำไม
<laughs> หนีเที่ยวเห็นไหมทุกคนบอกว่าหนีเที่ยว ไม่ได้เจอนานเลยเนาะ
ไม่ถึงเจอหนู
หมายถึงว่าไม่ได้เข้ามาในจอนี่นานเลย
บอกสิว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
เราดูโดนบังคับหนูเนาะ
<laughs>
ใครนะคะหนูพูดอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับใครที่ เข้ามาอันนี้มันเป็นไลฟ์จริงช่องจริงที่หนูใช้ทุกวันนี้เป็นประจำช่องเก่าหนูโดนแบนนะคะ ให้มา ติดตามที่ช่องนี้นะกดติดตามไว้นะจ๊ะ
<laughs>
เอาไงดีอะ
ไป หิวแล้ว
หรือจะไปแฟชั่นแฟชั่นก็เดินเหนื่อยอยู่นะ
ฝากคลิปด้วยครับไปแล้วไปจริงๆแล้ว
เราจะไปที่ไหนเรา
ไปไปเรื่องในรถ บ๊ายบายเลยเนาะ
ไม่
ฮะ
ไม่ จะถือไปถึงรถ
ตามหนู
เขาไม่ได้อยากเห็นหนู
เขาสลับกล้องเป็นแล้ว
ซื้อปลาตังโกปากซอยบ้าน คิสซี่คิสซี่ นั่งก็ไม่ดึงเก้าอี้เรียบร้อย
ไปด้วย ไปด้วยหนูต้องวิ่งไปแล้วล่ะเพราะขึ้นรถไม่ได้ เดี๋ยวเขาขับรถไปรอนะ แล้วพาทุกคนไปด้วย
พี่พีเขาอยากเห็นพี่พีเพราะงั้นพี่พีนั่นแหละ วิ่งไปแล้วหนูขับรถไปให้
<laughs> หนูต้องถือไปวิ่งไปเราไปเจอกันที่ร้าน พาทุกคนไปด้วย จะได้ไปดูเรากินข้าวไง
เราไปร้านเหรอเราค่อยคิด เราจะไปร้านไหนเนี่ย
ฮะ พรุ่งนี้หนูก็จะหนีไปเที่ยวแล้ววันนี้ออกกำลังกายนิดนึงก็ดีนะ
นี่อันนี้มีแบตเท่าไหร่
ไหนคะเต็ม
งั้นเอาเครื่องนั้นไปเครื่องนี้ไม่เอาจบ
ไม่ไม่พี่พีนไม่วิ่งกบจะวิ่งวันนี้ครับ
พี่พีทนักวิ่งอ่ะหนูแบบถ้าไม่มีแรงขับเคลื่อนหนูก็ไม่วิ่ง
<laughs> วันนี้เขาโทรหาหนูใช่ไหม แล้วเปิดมาตกใจคือใส่เสื้อหนาวหนามาก <laughs> แล้วหนูบอกว่าหนูซ้อมหนาว
ก็หนูลองชุดไง ไม่อ่ะ ตามหนูทำไม
ไป
เขาต้องตามพี่พีทนู่นเอาไปเราไปใส่รองเท้าสิ แล้วเป็นอะไรล่ะ
ไปหันกลับมา
พี่กะพีให้กำลังใจพี่กระปุกหน่อยพี่กระปุกบอกว่าช่วงนี้มีคนแต่เรื่องเครียด
ช่วงนี้อย่าเครียดนะครับ
เครียดเรื่องคนเครียดเรื่องคน
เดี๋ยวก็ดีเอง
อืม เราจะกันไว้ทำไมทำไมนะ
<laughs> เดี๋ยวก็ดีโอ๊ยโอ๊ย
หนี พี่พีโทรศัพท์หนูจะหล่น
อะไรวุ่นวายตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านเลยเห็นไหม
พี่พีคนเวียนหัวมันเป็นอะไรนะฮะมันเป็นอะไร
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอย่าเพิ่งเดินเร็วสิ <laughs> วิ่งไปแล้ว เดี๋ยวนะครับ <laughs> ไปไหน
วิ่งอะ
<laughs> พาทุกคนไปด้วย
พี่พีคนเวียนหัวนะถ้าเป็นหนูเนี่ยคำว่าแล้วเนี่ย
ใช่เหรอมีใครเวียนหัวไหมครับ <laughs> เขาถือไม่เวียนหัวเลย
ตกลงเราจะไปที่ไหน
ฮะ
มันเวียนหัวมานี่หนูถือเอง ตกลงเราจะไปที่ไหน
เราไปเลือกในรถ ไปใกล้ๆก็ได้นะเสือก็ได้ เยอะเลยมันมีตั้งหลายอย่างให้กิน
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่รู้ ไปเลือกเอา
เนาะใกล้ดีเนาะหรือว่าจะไปพสัมมกร
สัมมกรเหรออาหารไทยเหรอก็ดีนะ
ไม่ดีหรอก
หรอ
อืม หรือเราสามารถใส่พื้นหลังได้ ฉันเหมือนผีเลยตอนเนี้ย หรือว่า เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ